สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SKball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็วันนี้เรื่องของที่เด็ดฟุตบอลครับ ก็จัดมาให้เหมือนเดิมสองคู่นะ วันนี้มีบอลเยอะด้วย รายการสำคัญเพียบเลยนะครับผม ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสโบท็อปนะครับ เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของ Leeds United นะครับผม มีทางเลือกมากมายนะครับ เอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับ ที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับผมมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเกิดสนใจนะครับ สมัคร add ไลน์มาได้เลยครับที่ add ไลน์ สี่เจ็ดแปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับผม เอาวันนี้นะครับมีบอลเยอะมากๆนะครับทั้งในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมมี อ่ามีลาลิกาสเปนด้วย มีบอลถ้วยมีอีกมากมายเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับเรื่องของทรรศนะจัดมาให้สองคู่ จะเน้นที่รายการ ใหญ่ๆกันละกันนะครับไปดูคู่แรกก่อนเลยละกันนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกผมขอหยิบมาหนึ่งคู่จะเป็นเกมระหว่าง บาเยิร์นมิวนิกเจอกับทาง ลาซิโอนะครับผม เกมแรกเจอมาต้องบอกว่าสกอร์มันขาดไปแล้วนะเพราะว่าเป็นบาเยิร์นที่กดมาถึง สี่หนึ่ง นะครับเป็นการไปเยือนด้วยนะ ทำให้มีความได้เปรียบสูงมาก ได้เวโกมาสี่ลูกตุนไว้แล้วก็เกมนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับ และตอนนี้ต้องบอกว่าบาเยิร์นคือทีมที่ผลงานดีที่สุดเป็นเบอร์ต้นๆของยุโรปเลยนะครับ เกมรุกดุดันยิงเกมนึงเนี่ย สามสี่ ลูกนะครับคือแบบเห็นจนชินตาไปแล้วอ่ะคือเอาง่ายคือทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับ ส่วนลาซิโอปีนี้ต้องบอกว่าผลงานตกลงไปเยอะนะครับในภาพรวมเลยนะครับผมหลักๆเลยคือเรื่องของเกมรับ เสียประตูเยอะมากนะครับเจอใครก็พร้อมเสียทุกเมื่ออยู่แล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยถ้าเกิดคิดว่าบาเยิร์น เล่นในบ้านแล้วลาซิโอคิดจะมาบุก เปิดเกมแรกใส่เพื่อที่จะทวงสกอร์คืนผมคิดว่ามีโอกาสที่จะตบม้าตายได้อีกหนึ่งเกมเพราะว่าถ้าเกิดเจอเกมสวนกลับเข้าไปอีกบวกกับเกมรับที่ค่อนข้างจะยวบเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้มีสิทธิ์ที่ลาซิโอจะโดนเละอีกหนึ่งเกมก็เป็นได้นะครับ วันนี้ราคาเปิดมาให้บาเยิร์นต่ออยู่ หนึ่งจุดสองห้า อาจจะดูแพงและอาจจะมีการ rotation นักเตะแต่ บอกเลยว่าตอนนี้ชั่วโมงนี้บาเยิร์นเป็นทีมที่ไร้เทียมทานนะครับดูแล้ววันนี้คิดว่าน่าจะย้ำแค้นได้หนึ่งเกมและน่าจะยิงขาดด้วยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ เชลซีเจอกับตาหมีแอตมาดริดนะครับผม ก็เกมได้เจอมาต้องบอกว่าเป็นเชลซีที่บุกไปชนะมา หนึ่งศูนย์ ถือว่า ได้เปรียบอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าเกมนี้ต้องบอกว่าโอกาสยังเปิดกว้างนะครับเพราะว่าสกอร์แค่หนึ่งลูกเองทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับผม เชลซีผลงานดีจริงนะครับคือไม่แพ้ใครมาสิบสองเกมติดต่อกัน ผลงานภาพรวมดีครับแล้วก็เกมรับดีระบบทีมค่อนข้างดีแท็กติกดีแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือเรื่องของ เกมรุกตอนนี้คือค่อนข้างจะเฉียบคมน้อยมากคือค่อนข้างฝืดนะครับยิงใครไม่ค่อยได้นะครับผมยิงเกมนึงก็ หนึ่งถึงสอง ประตูไม่เกินนี้นะครับคือยิงน้อยมากจริงๆนะครับ ส่วนทางตาหมีต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีการ อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเยอะนะครับเพราะว่าปีนี้การได้ลุยส์ ซัวเรสมาต้องบอกว่ามีเกมรุกที่อันตรายมากขึ้นมีความ กระหายมีความเด็ดขาดมากขึ้นในการจบสกอร์นะครับผมซึ่งเกมนี้ผมคิดว่ามีสิทธิ์ เกิดได้ทุกหน้าเลยจริงๆนะครับถ้าเกิดดูจากราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นเชลซีต่อ ศูนย์จุดห้า ผมมองว่าแพงไปเพราะว่า อย่างที่ทราบกันคือเชลซีระบบทีมดีครับแต่ปัญหาหลักเลยคือเรื่องของเกมรุกที่ยังค่อนข้างฝืดนะครับยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่ บวกกับทางฝั่งของตาหมีก็เป็นทีมที่ เกมรับดีเป็นจุดเด่นอยู่แล้วผมคิดว่า ถ้าเกิดดูตามราคาในเวลาปกติ คิดว่าตาหมีน่าจะไม่แพ้นะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะครับผมดังนั้น ราคาเปิดมาเชลซีต่อ ศูนย์จุดห้า ผมให้รองที่แอตมาดริดก็แล้วกันนะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ผมให้มองไปที่ทางฝั่งของบาเยิร์นแล้วก็แอตมาดริดนะครับผมอ่ะก็ฝากกันมาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทาง สปอร์ตท็อป นะครับมีบริการดีๆมากมายเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจสมัครแอดไลน์มาได้ที่แอดไลน์ สี่เจ็ดแปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ สวัสดีครับ